1 เดือนผ่านไป มะเขือเทศของเราก็ เริ่มออกดอกแล้ว นี่ก็เริ่มออกดอก ประมาณนี้ ปลูกไม่เยอะ ประมาณอีกเดือนครึ่งก็ เก็บเกี่ยวผลผลิต น่าจะได้ไม่เกิน2 ดอก 2 เดือน ฝั่งนี้มันย้อนแสงนะครับ ระบบน้ำก็มาอย่างนี้เลยครับ มาตามท่อร่องน้ำแบบนี้ไหลมาแล้วก็พอมัน น้ำขึ้นมาเยอะๆมันก็จะไหลเข้าตรงนี้ ตามนี้ มะเขือเทศเราก็จะดูดซึมเข้าไป นะครับ เป็นแบบนี้ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ